คลิปเดิมๆที่เมย์เคยถ่ายไปเนาะคลิปเดิมๆที่เมย์เคยถ่ายไปอาการเดียวกันเป๊ะเปลี่ยนแต่เสื้อผ้าเครื่องประดับใหม่เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็ยังเป็นกล่องอ๋ออันนี้เป็นกล่องใหม่นะคะกล่องใหญ่มากอยากเอาไปฝากพี่น้องแต่หาวิธีก่อนนะคะ นี่แต่ว่า อัดแน่นไปด้วยไส้นะคะอัดแน่นไปด้วยไส้เยอะๆแล้วก็นุ่มมากๆค่ะทุกคนนี่นะวิธีห่อนะคะ พับหนึ่ง โอ้ยผม พับหนึ่งนะคะพับสอง พับสาม พับใหม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวสวยไม่สู้ที่เขาพับมา พับสาม นี่ก็พับกลับมาตรงนี้นะคะ ก็ยังสู้ของเขาไม่ได้เลยเราก็จะพับเลยมาตรงนี้เราก็เอากาวเทปแปะลงไปนะคะ เรียบร้อย สวย ชอบหมดเลยชอบหมดเลยชอบ ชอบรสชาติชอบ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะอันนี้ซื้อมากินเลยนะสั่งมาโดยเฉพาะ ที่ไปชิ้นที่สองนะคะถ้าชิ้นที่สองก็จะเท่ากับ แทนข้าวได้หนึ่งจานสำหรับคนที่ทานเยอะนะคะคนที่ทานน้อยก็อาจจะอันเดียวก็พอแต่เมย์ทาน สองอันเพราะว่าเมย์ชอบ จริงๆก็กินอันเดียวนะคะจะเก็บรสชาติมันไว้ได้นานเลยถ้ากินสองอันอาจจะเบื่อเร็วก็ได้เมย์ก็กลัวตัวเองเบื่อเร็วเหมือนกันก็ชอบ ไส้แล้วก็ความหนาของ แป้งนะคะดูนะคะแป้งบาง อร่อยมาก ถ้าไม่อร่อยกินครั้งเดียวเลิกกินเลยค่ะถ้าว่าที่เมย์เคยกิน ที่เมย์ซื้อมาจากต่างจังหวัดเนาะพอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ย ตัวแป้งเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ เมย์ว่ามันเหมือน น้ำมันปาล์มหรือน้ำมันอะไรสักอย่างมันจะทำให้ระคายคอนะคะแต่สำหรับเจ้านี้ไม่ระคายคอเลยดีมากๆเลยอันนี้เรียกว่าเป็นความเฉพาะตัวของทางร้านนะคะ รู้สึกละมุนลิ้นมากเลยค่ะ <laughs> อร่อย อืม ไส้เหลือเยอะมาก วันนี้ไม่มีอะไรนะคะ นั่งกินกาแฟ เอ้ย นั่งกิน กะหรี่พับ หมดไปละสองชิ้นนะคะ จากกล่องนี้สิบชิ้นนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวก็เอาไว้กิน ใส่ตู้เย็นไว้เนี่ย มันจะได้อยู่หลายวันอยู่ แต่ว่า ถ้าหากเอาไว้นอกตู้เย็นเนี่ย เมย์คิดว่ามันน่าจะอยู่ได้เต็มที่ก็น่าจะสามวันนะคะ ถ้าหากว่ามันเสียก็น่าเสียดายมาก ก็ ใส่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิมนะคะ สองวันก็คงจะหมดแล้ว ถ้าเมย์ชอบเมย์ก็กินตลอดว่ากินเราก็น่ากลัวอยู่ เพราะว่า แต่รสชาติมันดีมากจริงๆนะคะทุกคนเนาะ ชีวิตของเราก็เหมือนอาหารนี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้าหากว่ามันขาดรสชาติเหมือนกาแฟเอ อี กาแฟที่สกัดคาเฟอีนเมื่อกี้เนาะที่เมย์พูดถึง มันก็ มันก็งั้นๆเลยนะ มันจริงๆอะมันอาจจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ว่า มันเหมือนคนกินอาหารรสจืดเนาะ พอกินอาหารรสจืด เมย์ก็ว่ามันร่างกายอะมันอาจจะรู้สึกดี แต่ว่าชีวิตชีวาที่จะได้อะมันอาจจะหายไปนะคะ มันเขาเรียกว่ามันไม่ครบรส อย่างตำส้มตำอย่างเงี้ย มีวันหนึ่งที่เมย์ไปตำส้มตำเนาะ มัน มันเกิดการลงตัวมากๆ มีครบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ กระเทียมพริก น้ำปลาร้าอะไรพวกนี้นะคะ เส้นมะละกอ มะเขือเทศก็ขาดไม่ได้ถั่วฝักยาวใส่เข้าไปอีก มันนั้นพอตำขึ้นมาปุ๊บมันมันกลิ่นมันลอยขึ้นมาเลยว่ากลิ่นหอมนะคะ พี่น้อง พอมาชิมดูป้ารสชาติดีมากเลย ก็เรียกว่าฟุกลงตัวนะคะ วันนั้นฟุกลงตัว ทีนี้เมย์ก็เกิด ความคิดใหม่ว่าถ้า เราทำอาหารแล้วแบบไม่ใช่อะไรมันมันมันขาดเครื่องมันจะมีครบใช่ไหมแต่ว่ามันขาดเนี่ย มันก็ไม่ลงตัวนะ มันเป็นไปไม่ได้เลย แต่ว่า อย่างตำส้มตำเนี้ยแม้แต่ขาดกระเทียมเนี่ยก็ไม่ลงตัวแล้วนะ ถามว่าอร่อยไหมก็อาจจะอร่อยนะคะ แต่ว่า มันจะไม่ได้กลิ่นหอม มันจะไม่รู้เมย์เคยทำที่มันขาดหลายสิ่งหลายอย่างบางทีมันโอ้โหออกมางั้นๆเลยนะ แต่ว่าถ้ามันครบ มันลงตัวนี่มันโอเคเลย มันเป็นสูตรจริงๆเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสูตรอาหารนะคะ <laughs> วันนี้เมย์ก็เมย์ก็คิดว่ากะหรี่พับกล่องนี้เป็นสูตรที่ลงตัวมาก มันก็ออกมาดีนะคะ แล้วก็การใส่ใจของคนทำด้วย แล้วก็ การเอาใจใส่ทุกรายละเอียดนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการเอาใจใส่ทุกรายละเอียด ไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ แต่เมย์กำลังพูดถึงความลงตัวของหลายๆด้าน แม้กระทั่งชีวิตเราก็ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าชีวิตเราขาดด้านใดด้านหนึ่งมันก็จะไม่ลงตัว ถามว่าเมย์ขาดไหม เมย์ขาดเยอะ เมย์ก็ขาดเยอะแหละค่ะ แต่ว่า ความลงตัว คือชีวิตคนที่ลงตัวที่สุดมันก็จึงจะออกมาเป็นกลิ่นหอมทีเดียวนะคะ เป็นกลิ่นหอมที่สมบูรณ์แบบมากๆนะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์